วันนี้สอบวันสุดท้ายแล้วฉันต้องทำให้เต็มที่เลยโอ้ข้อสอบไม่ยากนะเนี่ยข้อสอบข้อ30อันนี้ง่ายเลยตอบงองูถูกทุกข้อ
เอาล่ะนักเรียนทุกคนจ้าตอนนี้เนี่ยหมดเวลาทำข้อสอบแล้วนะจ๊ะวางดินสอยางลบแล้วก็กระดาษให้เรียบร้อยด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะเก็บแล้วนะ
หมดเวลาทำข้อสอบแล้วสินะในที่สุดนะเราก็สอบเสร็จแล้วทุกคนทำได้หรือเปล่าจ๊ะฉันทำได้ฉันทำได้เพราะว่าฉันอ่านมาก่อนนะตั้งเดือนนึงแน่โอ้จัสมินเธออ่านก่อนเดือนนึงเลยงั้นหนอเกินไปเปล่าก็คนมันขยันนะแบบนี้เนี่ยฉันต้องได้คะแนนเต็มแล้วแหละขอให้เธอได้คะแนนเต็มนะจัสมินว่าแต่นะปิดเทอมนี้เนี่ยพวกเธอไปไหนกันหรือเปล่าวะ ฉันไม่รู้เลยว่าจะไปไหนดียังไม่ได้นัดกับคุณแม่น่ะนี่ฉันน่ะอยากจะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้านของฉันน่ะทุกคนอยากมาไหมเป็นปาร์ตี้ฉลองปิดเทอมเลยนะว้าวจริงเหรอคิตตี้มีปาร์ตี้ฉลองปิดเทอมที่บ้านของเธอด้วยเหรอไม่เคยไปบ้านเธอเลยอยากไปจังอ๋อแล้วฉันไปได้หรือเปล่าฉันเป็นผู้ชายน่ะไปได้สิแม้ฉันไม่ว่าหรอกนะพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะไปกันไหมทุกคนไปไปฉันอยากไปย่ะใช่แล้วล่ะคิตตี้พวกเราก็อยากไปบ้านเธอเหมือนกันนะจะสนุกแค่ไหนกันนะอยากรู้จัง งั้นเอางี้ไหมไหนๆเนี่ยเราก็ไปกันหลายคนนะแต่ละคนเนี่ยเตรียมของเล่นแล้วก็ของกินไปด้วยดีไหมจ๊ะก็เป็นความคิดที่ดีนะจะได้ไม่รบกวนบ้านคิตตี้มากเกินไปนะได้เลยเดี๋ยวฉันเนี่ยเอาของเล่นบ้านฉันไปด้วยนะ ว่าแต่เนี่ยงานปาร์ตี้จัดวันไหนหรอคิตตี้จะเป็นอะไรไหมถ้าฉันบอกว่าจัดพรุ่งนี้เนี่ยพอดีว่าฉันตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้ปิดเทอมน่ะอยากเจอทุกคนที่บ้านฉันนะโอเคได้เลยจ้ะคิตตี้เจอกันพรุ่งนี้นะโหยตื่นเต้นจังพรุ่งนี้อ่ะนะเพื่อนของเรามีจัดงานปาร์ตี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาขนมไปแบ่งเพื่อนดีกว่านะทำขนมเลยจะได้กินอร่อยๆกันทั้งหมดเลยอู้รูปนี้ก็สวยนะแล้วทำอะไรอีกดีนะ ทำเป็นยูนิคอร์นแบบนี้ละกันนี่น่ารักฝุดๆว้าวทุกคนมาแล้วเหรอฉันรอตั้งนานน่ะโอ้โหถือของมาเยอะด้วยขอบคุณมากๆนะนี่คิตตี้ฉันเอาขนมคัพเค้กมาฝากด้วยแหละดูสิน่ากินทั้งนั้นเลยส่วนของฉันก็มีขนมด้วยนะคิตตี้นี่มีเครื่องดื่มด้วยแหละส่วนของฉันเอาของเล่นมาให้พวกเธอเล่นด้วยนะไปสติกเกอร์แปะหน้าเลยอ๋อของฉันเอาตุ๊กตามาแหละพวกเธอน่าเล่นปะล่ะโอ้ตุ๊กตาน่ารักดีเหมือนกันนะว่าแต่แดเนียลเอาอะไรมา ฉันชอบกินขนมมันนะก็เอาขนมมาฝากพวกเธอนั่นแหละไปกันทุกคนเข้ามาข้างในงานดีกว่านะฉันเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วแหละต้องสนุกแน่ๆวันนี้โอเคจ้ะ let's go ว้าวสนุกจังเลยอ่ะไม่อยากเชื่อเลยว่าบ้านคิตตี้เนี่ยจะมีบ้านลมสนุกสนุกแบบนี้ด้วยอ่ะใช่ใช่สนุกมากเลยเนาะนี่ทุกคนกินขนมไหมฉันเนี่ยทำคัพเค้กมาฝากด้วยนะดูสิน่ากินฝุดๆว้าว pohnyz อยากกินจังเลยอ่ะโหอร่อยจังลองสิงำงำงำอร่อยนี่อันนี้เนี่ยเป็นลาย pohnyz ด้วยนะฉันเนี่ยจะกินแล้วแหละงำงำอร่อยจังเลยอะดึงดึงดึง โอ้คิตตี้บ้านเธอเนี่ยเลี้ยงสุนัขด้วยเหรอเจ้าตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะน่ารักชะมัดเลยกินไหมจ้านี่มีขนมด้วยนะเจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อว่าพุดดิ้งนะน่ารักใช่ไหมล่ะโอ้โหชื่ออย่างแบ๊วเลยนะเนี่ยพุดดิ้งงั้นเหรอเดี๋ยวฉันเนี่ยขอลองชิมหน่อยดิกินได้เปล่าวะกินได้ที่ไหนล่ะแดเนียลนี่มันน้องหมาของฉันนะอ๋อก็นึกว่ากินได้ซะอีกอ่ะว้าวบ้านคิตตี้เนี่ยมีเครื่องสำอางเต็มเลยอ่ะดูสิขนาดฉันเอาสติกเกอร์มาด้วยนะเนี่ยบ้านคิตตี้มีเต็มไปหมดเลยอ่ะจริงด้วยนะฉันขอลองหน่อยสิทาลิปสติกสีฟ้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะ oh my god ทำไมปากฉันเป็นแบบนี้อ่ะฮ่าฮ่าฮ่าก็เธอลองลิปสติกสีฟ้านี่นาปากก็ต้องเป็นแบบนั้นสินี่เดี๋ยวมาลองสติกเกอร์แปะหน้าฉันหน่อยหูแบบนี้ก็น่ารักดีนะงั้นฉันขอลองแต่งให้เธอมั่งละกันนะเอาอะไรดีอ่ะงั้นเอาอันนี้ละกันที่เธอเนี่ยเอามานะชแวเป็นไงอ่ะโอ้สวยอยู่นะโอ้มีแต่ของน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยขอลองแต่งดูดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงอ่ะโอ้น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนี่ทาทาเลยดูเหมือนว่าเพื่อนๆนะกำลังแต่งหน้ากันอยู่เลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้เหมือนว่าคิตตี้เนี่ยเตรียมชุดอะไรให้พวกเราด้วยอ่ะอาแฮมอาแฮมฉันอยากบอกว่าบ้านฉันน่ะมีสระว่ายน้ำด้วยนะฉันเตรียมชุดให้พวกเธอเนี่ยมาแต่งตัวเล่นน้ำน่ะว้าวจริงเหรอคิตตี้ขอบคุณนะโหน่ารักที่สุดเลยอ่ะมีชุดเต็มเลยเลือกชุดไหนดีนะ งั้นฉันขอเลือกก่อนเลยละกันนะเอาเป็นชุดนี้ละกันนี่สีฟ้าเลยแปลกดีนะฉันไม่ค่อยได้ใส่น่ะนี้แล้วก็มีรองเท้าด้วยอ่ะงั้น Pohnyz ขอเลือกมั่งนะเอาเป็นหมวกใบนี้ละกันสีม่วงๆนะแล้วก็ เอาเป็นรองเท้าคู่นี้ดีไหมอ่ะหุยน่ารักจังเลยแล้วก็ส่วนเสื้อนะเอาเป็นเสื้อแบบนี้อุ๊ยไม่ได้สิเราจะต้องว่ายน้ำอ่ะนะงั้นเอาเป็นเสื้อตัวนี้ละกันกระโปรงตัวนี้น่าจะเข้าอยู่แหละเป็นไงมั่งอ๋อโหดูเป็นสาวมากเลย Pohnyz ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยใส่กำไลอ่ะนะก็น่าจะดูดีเหมือนกันมีกำไลหรือเปล่านะมีจ้ามีจ้าตู้นี้เนี่ยมีกำไลให้พวกเธอเลือกด้วยนะว้าวสุดยอดเลยอ่ะบ้านคิตตี้มีทุกอย่างเลยงั้นฉันขอเลือกกำไลอันนี้ละกันโหยน่ารักจัง นี่แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากแต่งตัวแบบฉันน่ะนะฉันมีชุดมาด้วยแหละนี่มีตั้ง3กล่องเลยเลือกได้ตามสบายเลยนะ oh my god เธอเนี่ยใจดีฝุดๆเลยอ่ะบ้านของเธอมีของเยอะแยะมากเลยฉันอยากอยู่บ้านเธอทั้งเดือนเลยอ่ะงั้นเดซี่เธอก็มาเที่ยวบ้านฉันบ่อยๆสิมีของเล่นให้เธอเล่นเยอะเลยนะมาเดี๋ยวฉันเนี่ยลองแต่งหน้าให้เธอนะชแวบโอ้สวยจัง ทำไมบ้านเธอมีแต่ของสวยๆนะฉันถูกใจฝุดๆเลยอ่ะฉันขอลองแต่งตัวบ้างสิมีรองเท้าด้วยแล้วก็โหมงกุฎด้วยอย่างนั้นเหรอสวยอ่ะแล้วก็มีเป็นกระเป๋าด้วยฉันขอดูแล้วกันนะว่าในนี้มีอะไรโหกำไลต่างหูหุยน่ารักแล้วอ่ะใส่แค่นี้ก็น่ารักแล้ว ยังไม่หมดนะมีชุดสวยๆด้วยเธอลองดูสิชื่อแวบเลยเป็นไงสวยปะโอ้โหฉันว่านะชุดนี้เนี่ยเข้ากับเธอฝุดๆเลยจริงงั้นเหรอโหสวยจริงด้วยนะเป็นไงทุกคนให้กี่คะแนนฉันน่ะฉันว่าเอาไป10คะแนนเลยสวยมากแต่ว่านะฉันเนี่ยก็ใส่ชุดใหม่มาแล้วเห็นชุดในบ้านคิตตี้เนี่ยก็อดใจไม่ได้อะอยากลองบ้างจังไม่รู้จะเอาชุดไหนดีอะไม่ต้องห่วงไข่มุกเดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยเลื่อยเธอละกันนะอ๋อมีแต่คนมีชุดใหม่อะแล้วฉันเป็นผู้ชายอะบ้านเธอมีชุดผู้ชายให้ฉันบ้างไหมอะชุดผู้ชายงั้นเหรอก็มีอยู่นะเดินมาทางนี้สินี่เลยแดเนียลฉันเตรียมชุดให้เธอนะอาจจะมีแค่ชุดเดียวอะแต่ว่าหวังว่าเธอจะชอบนะอ๋อจริงเหรอไหนลองดูสิโหมีเสื้อด้วยแล้วก็กางเกงแบบใหม่โอ้โหอย่างเท่เลยอะแล้วก็รองเท้าด้วยอย่างนั้นหนออุ๊ยแต่ว่านะฉันเผลอใส่ถุงเท้ามาวันนี้ถุงเท้านักเรียนน่ะลืมซักอะอ้ายโป๊แตกเลยฮ่าฮ่าฮ่าแดเนียลทำไมเธอไม่ได้ซักถุงเท้างั้นหนอฉันจะไม่บอกใครนะว่าเธอสกปรกนะ นี่ทุกคนตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องทำมิลเชคนะอยากกินรสอะไรเนี่ยเลือกได้เลยนะจ๊ะว้าวจริงงั้นเหรอโอ้โหฉันอยากกินจังเลยอะเอาอันไหนดีนะงั้นฉันขอเป็นช็อกโกแลตได้ไหมอะได้สิจ้าได้สิเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฉันจะมากดนี่กดเลยได้แล้วจ้า อร่อยจังเลยอะมิลเชคโหรสชาติดีฝุดๆฉันขอกินไอติมได้ไหมฉันเห็นมีเครื่องทำไอติมตรงนี้น่ะได้อยู่แล้วจ้าไข่มุกมานี่กดเลยชะแวบได้แล้วจ้า ขอบคุณนะเดี๋ยวฉันไปเดินเล่นก่อนแล้วเครื่องนี้อะไรหรอกาชาปองงั้นหรอเครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องหมากฝรั่งนะเธอกดออกมาเนี่ยก็จะได้หมากฝรั่งเอามากินด้วยนะอ๋ออร่อยจริงด้วยนะหมากฝรั่งอย่างนั้นหรออ๋อหอบ้านคิตตี้มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ด้วยอ่ะสีม่วงน่ารักฝุดๆมาทำมิลเชคต่อดีกว่านะอันนี้รสสตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้วานิลาเอาไปแบ่งเพื่อนๆดีกว่า เอ๊ะทำไมของตรงนี้เนี่ยมันเหมือนหมากฝรั่งที่ฉันกินจังเลยนะกลมๆเหมือนกันเอาไว้ทำอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเอาไว้ติดจมูกอย่างนั้นเหรอไว้ตลกอ่ะแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีชุดอะไรแปลกๆด้วยนะเฮ้ยแต่งตัวแบบนี้ไปเลยดีกว่าเพื่อนจะต้องงงแน่ลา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 โอ้โหตรงนี้สบายจังเลยอ่ะเอ๊ะแต่ว่าเสียงอะไรนะอะไรอ่ะทำไมถึงมีเจ้าไก่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เจ้ากระต่ายน่ะนี่ Pohnyz นั่นหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงฉันเองแหละมันมาหาโพนี่น่ะโอ้โหมาหาโพนี่อย่างนั้นเหรอโหยน่ารักจังเลยอ่ะเราชื่ออะไรกันบ้างหรอหนูชื่อชิกกี้ค่ะส่วนหนูชื่อว่าบับบี้โอ้โหชิกกี้กับบับบี้นะโหชื่อน่ารักสุดๆนะโพนี่หิวไหมฉันทำมิลเชคมาด้วยนะเอารสไหนดีล่ะอุ๊ยขอบใจนะคิตตี้งั้นฉันขอเป็นมิลเชคสตรอเบอรี่ละกันพอดีว่าอยากกินผลไม้น่ะงามงามงามอร่อยจัง เดี๋ยวมาย่างของกินแสนอร่อยดีกว่านะคิตตี้อุตส่าห์จัดโซนนี้ขึ้นมาน่ะต้องใช้เป็นประโยชน์นะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มหิวแล้วแหละนี่ไข่มุกดูฉันสิเท่เปล่า เฮ้ยนี่ใครอ่ะแดเนียลนั่นนายเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยไปเอาชุดมาจากไหนน่ะอ๋อฉันเห็นชุดแถวนี้แหละก็เลยเอามาเล่นน่ะนะเป็นไงเก่งป่ะอ๋อเก่งก็ได้นะชุดก็ดูเข้ากับนายดีน่ะโอ้โหน้องพุดดิ้งน่ารักจังเลยเอ๊ะตรงนี้คือเมล็ดพันธุ์อะไรอ่ะฉันสงสัยจังเลยนะขอลองเล่นหน่อยดีกว่าโอ้อะไรอ่ะรดน้ำต้นไม้ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอแล้วก็กลายเป็นแตงโมลูกใหญ่ๆเลยอ่ะกินได้หรือเปล่าเนี่ยว้าวกดออกมาแบบนี้กินได้ด้วยอย่างนั้นเหรอมาฉันแบ่งเธอนะ ร่อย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 จริงๆด้วยเล่นมาตั้งนานแล้วเนี่ยรู้สึกหิวจังเลยกินอะไรดีนะเฮ้ยแถวนี้ขนมเต็มไปหมดเลยอ่ะอันนี้ก็น่ากินโอ้ยตรงนี้เนี่ยของกินเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยมีแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยเอาล่ะทุกคนยิ้มนะฉันจะถ่ายรูปทุกคนแล้วแชะโอ้สวยจังเลยนะเนี่ยดูเหมือนว่าตอนนี้นะทุกคนจะมีความสุขกับปาร์ตี้ฉลองปิดเทอมมากๆเลยแล้วเพื่อนๆล่ะปิดเทอมกันหรือยังเอ่ยคอมเมนต์บอกพี่โพนี่กันหน่อยนะจ๊ะพี่โพนี่เนี่ยขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกในตอนปิดเทอมนะ